สวัสดีครับ ผมลอยชุนพงทอง วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของอภิธรรม ว่าอภิธรรมคืออะไร ทำไมคนถึงอยากจะศึกษากันมาก มีคนพูดถึงกันเยอะมาก และต่างกับพุทธธรรมยังไง แต่ก่อนอื่นผมต้องบอกว่าในขณะนี้เนี่ยผมสอนจากข้างนอกมาสู่ข้างใน แล้วก็ยังแค่กรอบสีเหลืองเท่านั้นเอง ก็คือจากสัจธรรมของชีวิตจะไปสู่ทฤษฎีจิต อยู่ระหว่างรอยต่อเท่านั้นเอง ยังไม่เข้าถึงทฤษฎีจิตเลย ยังไม่ได้เข้าถึงสิ่งที่เรียกว่าขันธ์ห้าเลย แต่ไอ้รอยต่อตรงเนี้ยมันมีความสำคัญมาก เพราะว่ามันเป็นเรื่องของปรัชญาในส่วนของพุทธศาสนา แล้วคุณเคยได้ยินไหม พวกที่เรียนธรรมะมากๆแล้วมันเป็นบ้า แล้วมันเพี้ยนน่ะ มันเป็นยังไง มันเกิดจากพวกที่เรียนอภิธรรมนี่แหละ และจะมีวิธีป้องกันได้อย่างไร เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟัง อภิธรรมก็คือคนที่เรียนเข้าไปในส่วนที่เรียกว่าทฤษฎีจิต แต่ว่าลงลึกไปกว่านั้นอีก ก็คือส่วนประกอบของจิตแต่ละส่วนเนี่ยแยกย่อยออกไปอีก ในปรัชญานั้นเขาก็มีสิ่งที่เรียกว่าอภิปรัชญาหรือ Metaphysics สิ่งที่พระเจ้าสอนที่รู้ได้โดยตรงว่าสอนแน่ๆ ก็คือเรื่องของอนัตตาในแง่ของสัจธรรม ว่าอนัตตาหรือตัวตนที่แท้จริงนั้นมันไม่มี หรือไม่ยึดถือเป็นตัวตน ล้วนเป็นคำสอนในแง่เดียวกัน อันนี้เป็นเรื่องของสัจธรรมของวิถีแห่งพุทธ อันที่สองโลกุตตระ ซึ่งเป็นการพูดในแง่ของภูมิธรรม อันที่สามสุญญตา ซึ่งผมยังไม่ได้สอน เป็นเรื่องของสภาวะธรรม และสุดท้ายเป็นคำที่ทุกคนคุ้นเคยดี แต่ว่าน้อยคนที่จะเข้าใจก็คือนิพพาน นิพพานเนี่ยถ้าให้แปลง่ายๆก็คืออารมณ์ที่ทุกข์มันดับ แล้วก็ขอเท้าความถึงปริศนาธรรมที่ฝากเอาไว้ในคลิปที่แล้ว ว่าโลกุตระนั้นมีอยู่จริง แต่ไม่มีผู้ใดเข้าถึงโลกุตระ หมายความว่ายังไง ความหมายมันซ่อนอยู่ที่คำว่าผู้ใด ก็คือถ้ายังมีตัวตนอยู่ ยังเป็นผู้คนอยู่ ก็ยังไม่เข้าถึง การที่จะเข้าถึงโลกุตระนั้น จะต้องตัดความมีตัวตนของตนเองซะก่อน ตัดอีโก้ของตนเองให้หมดซะก่อน จึงจะเข้าถึง เพราะฉะนั้นผู้ที่เข้าถึงโลกุตระ เขาจะไม่รู้สึกว่าเขาจะมีความแตกต่างจากคนอื่น เขาไม่รู้สึกว่าตนเองเป็นผู้วิเศษ เขาไม่รู้สึกว่าสิ่งที่ตนเองยึดถือนั้น ดีวิเศษเหนือกว่าคนอื่น คนทั่วไปอาจจะมีความคิดว่า ผู้ที่บรรลุธรรมจนกระทั่งเข้าถึงโลกุตระ จะต้องเป็นบุคคลที่พิเศษ ยกย่องให้เขาเป็นบุคคลผู้ประเสริฐ นะซึ่งมีสี่ระดับ สูงสุดก็คืออรหันต์ แต่ว่าผู้ที่เป็นอริยบุคคลเหล่านี้ ที่เข้าถึงโลกุตระแล้ว เขากลับมีความคิดว่าเขาไม่ได้ต่างจากคนอื่น เขาไม่ใช่บุคคลพิเศษ ชีวิตของเขาไม่ได้มีค่าไปกว่าคนอื่น หรือคนพิการคนที่ไร้ความสามารถ แม้แต่คนคุก ก็คือท่านผู้ประเสริฐเหล่านี้ไม่ได้คิดว่าตนเองมีค่าไปกว่าอาชญากร เพราะว่าเข้าไปถึงโลกุตระแล้ว ความไม่มีตัวตนแล้ว ไอ้ความคิดว่าใครเหนือกว่าใคร ไม่มีในจิตของท่านเหล่านี้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าสูงต่ำยากดีมีจนยังไง ในสายตาของผู้ที่เป็นอรหันต์มีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นเวลาพูดกับผู้ที่ด้อยกว่า หรือผู้ที่สูงส่งกว่า เขาจะพูดด้วยคำที่ใกล้เคียงกัน หรือเหมือนกัน เพราะว่าจิตของเขานั้นไม่รู้สึกว่าใครเหนือกว่าใคร เพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นอรหันต์เวลาปฏิบัติกับ พระราชา หรืออมาตย์เสนาบดี กับผู้ที่เป็นยาจก ท่านจะปฏิบัติเหมือนกัน ให้เกียรติคนทุกระดับ เท่าเทียมกัน ไม่มีการแบ่งแยก ไม่มีชนชั้น ในการเรียนปริญญาธรรมประโยคเก้า อย่างที่ผมเคยบอกเอาไว้ว่าคนที่เรียนปริญญาธรรมนั้นก็คือคนที่เรียนการแปลภาษา จากไทยเป็นบาลี แต่ว่าในประโยคแปดเนี่ยเขาจะเรียนคัมภีร์ที่เรียกว่าวิสุทธิมรรค ซึ่งมาแต่งขึ้นประมาณพุทธศตวรรษที่สิบ ในประโยคเก้านั้นเขาจะเรียนคัมภีร์อภิธรรมมัทธวิภาวินี หลายคนก็เข้าใจว่านี่คืออภิธรรม แล้วก็จบแค่นี้ และหลายคนก็ไม่ทราบว่าคัมภีร์อภิธรรมมัทธวิภาวินีนั้น มีการแต่งขึ้นเรียบเรียงขึ้นหลังจากพระเจ้าจากไปแล้วตั้งพันกว่าปี เนื้อหาของอภิธรรมที่ซ่อนในพุทธจวนะก็คือสุญญตา ก็คือสภาวะธรรมที่เป็นจิตที่ว่างปราศจากกิเลส หรือเห็นสังขารเป็นสภาพที่ว่าง แต่ว่ามันเป็นอภิธรรมที่ไม่โก้หรู มันเอาไปอวดใครเขาไม่ได้ แล้วพระเจ้าก็ไม่เคยที่จะเรียกสิ่งสิ่งนี้ว่าอภิธรรมด้วยซ้ำไป ลองมาดูความหมายของคำว่าอภิธรรมก่อนนะความหมายกว้างในแง่ที่ว่าไม่สังกัดศาสนาใดหรือว่าลัทธิใดเลย ภาษาอังกฤษก็คือ metaphysics ไอ้ metaphysics เนี่ยมันเป็นคำสูงส่ง มันเป็นคำที่ดูหรูมากเลยในปรัชญา จะแปลง่ายๆก็คือ mental algorithm กระบวนการคิดของจิตว่ามันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นไอ้ถ้าบอกว่ากระบวนการคิดของจิตเนี่ยมันไม่อยู่ในศาสนาไหนทั้งนั้น แต่ว่าแต่ละศาสนาเขาก็เข้าใจว่าจิตมีวิธีคิด มีขั้นตอนทางความคิด มีกระบวนการในจิตอย่างไร มันก็เหมือนกับว่าเป็นคณิตศาสตร์ของจิตอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นชื่อที่สูงส่ง ก็คือมันจะต้องมีระเบียบแบบแผน มีแผนผัง แผนภาพ แล้วก็เป็นเนื้อหาที่อธิบายสภาวะธรรม สภาวะจิต โดยที่ไม่ขึ้นกับบุคคลหรือเหตุการณ์ใดๆทั้งสิ้น และอย่างที่ผมบอกว่าพระเจ้านั้นไม่เคยสอนอภิธรรมตรงๆ แล้วก็ยังเป็นที่ถกเถียงว่าพระเจ้าสอนหรือเปล่า นะหลายคนก็บอกว่าอภิธรรมที่เขียนขึ้นมาภายหลังนั้นก็นำความคิดมาจากพระเจ้าอีกทีนึงมาต่อยอดให้ แต่บางสำนักโดยเฉพาะฝ่ายลิเบอรัลเขาก็บอกว่าพระเจ้าไม่เคยสอนเอามาเขียนกันเอง และที่สำคัญที่คุณควรจะรู้ก็คืออริยบุคคลไม่จำเป็นจะต้องรู้อภิธรรมเลย และผู้ที่รู้ผู้ที่เข้าใจอภิธรรม ก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นอริยบุคคล ย้อนกลับไป ห้าสิบหกสิบ ปีก่อน เพื่อให้เห็นชัดผมแบ่งพุทธศาสนาในเมืองไทยนั้นเป็นสองฝาก ฝากขวาเรียกว่า conservative หรืออนุรักษ์นิยม ฝั่งซ้ายซึ่งนำโดยท่านพุทธทาสภิกขุ เรียกว่าฝั่ง liberal หรือฝั่งเสรีนิยม ท่านพุทธทาสเห็นว่าอภิธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็น เป็นสิ่งที่เฟ้อ เนื้อหาส่วนมากของอภิธรรมที่ภิกษุไทยเรียนกันนั้น เป็นเนื้อหาที่เฟ้อ เป็นเนื้อหาที่เกินเลย ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาบรรจุลงในหลักสูตร หรือว่าให้ภิกษุเรียนด้วยซ้ำไป ขณะเดียวกันฝั่ง conservative ที่หัวก้าวหน้า เรียกว่า progressive conservative แล้วกัน อย่างเช่นท่านสมเด็จปอประยุตโต ท่านก็บอกว่าอภิธรรมนั้นแม้ว่าจะอยู่ในอรรถกถา คือคือส่วนที่ไม่ได้อยู่ในพระไตรปิฎกก็ดี และส่วนที่อยู่ในพระไตรปิฎก ซึ่งมี สิบสอง เล่มหรือ เจ็ด คัมภีร์ก็ดี ก็มีประโยชน์เป็นสิ่งที่ควรจะเก็บรักษาไว้ เพื่อมีคนสนใจที่จะศึกษา และผู้ที่เรียกว่าเป็นปรมาจารย์ทางด้านอภิธรรมเนี่ย เป็นศาสนเมธีของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก็คือท่านอาจารย์ระวีภาวิไล ท่านแต่งอภิธรรมเนี่ยออกมาเป็นเล่มๆเลย แล้วก็แสดงไดอะแกรมของดวงจิตให้มันดูเข้าใจง่ายขึ้นเยอะ แล้วก็เป็นที่รู้จักในหมู่ภิกษุสงฆ์ของไทยที่สนใจเรียนอภิธรรม โดยที่ท่านอาจารย์รีเชื่อว่าการเรียนอภิธรรมก็มีประโยชน์ แต่ว่าจะต้องเรียนไปพร้อมกับวิปัสสนา ก็คือการอบรมจิตควบคู่กันไป ผมอยากยกตัวอย่างอย่างนี้ เหมือนกับคำว่า แคลคูลัส นะ คณิตศาสตร์ที่ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องของฟังก์ชัน มันเป็นคำที่โก้หรู เป็นคำที่สูงส่ง แต่ว่าไอ้คนเก่งคณิตศาสตร์จริงๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องรู้แคลคูลัส และไอ้คนที่รู้แคลคูลัส คนที่เรียนแคลคูลัสมา ก็ไม่จำเป็นจะต้องเก่งอะไรมากมาย มีอีกคำหนึ่งก็คือสถิติ มันเป็นคณิตศาสตร์ประยุกต์ที่ว่าด้วยการวิเคราะห์ข้อมูล เป็นพื้นฐานนะ มันเป็นคำที่ดูธรรมดาธรรมดา แต่ว่าไอ้สถิติเนี่ยมันใช้ประโยชน์ได้มากกว่าแคลคูลัส ในงานวิทยาศาสตร์ใช้สถิติมากกว่าแคลคูลัส แต่จะหาคนที่เข้าใจสถิติได้อย่างท่องแท้เนี่ยก็หายาก คำว่าพุทธธรรมกับอภิธรรมเนี่ย ผมเปรียบอย่างนี้ พุทธธรรมเปรียบได้กับวิชาสถิติ ขณะที่อภิธรรมเปรียบได้กับแคลคูลัส อภิธรรมที่มีอยู่ในหมู่ภิกษุสงฆ์ของไทย นะอันแรกก็คือที่คนเขาพูดถึงก็คือส่วนที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกจริงๆ ไอ้ส่วนเนี้ยท่านพุทธทาสบอกว่ามันแต่งขึ้นทีหลัง ในการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่สองและครั้งที่สาม เขาเรียกว่าอภิธรรมปิฎกเจ็ดคัมภีร์ มีทั้งหมดสิบสองเล่ม เรียกว่ามี สี่หมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์ มากมายก่ายกองจนท่านพุทธทาสเรียกว่ามันเฟ้อ มันเกือบทั้งหมดเป็นเรื่องไร้สาระ ว่างั้นเถอะ อันที่สอง คัมภีร์ที่เรียกว่าอภิธรรมมัทธสังคหะ เรียกว่าเป็นฉบับย่อสั้นจุดจูนะจากสิบสองเล่มเนี่ยย่อให้เหลือแค่สี่สิบหน้า อันนี้เกิดขึ้นประมาณพุทธศตวรรษที่สิบสาม และต่อมาก็มีการสร้างคัมภีร์อีกฉบับหนึ่ง เรียกว่าอภิธรรมมัทธวิภาวินี ซึ่งประโยคเก้าเขาเรียนกัน เป็นฉบับขยายและเสริมจากข้อที่สอง จากคัมภีร์ที่สองที่ว่าสั้นจุดจูเนี่ย ก็คือเอามาขยายและก็เสริมเข้าไป ไอ้นี่ก็มีความยาวประมาณสามร้อยหน้า ไอ้จำนวนหน้าเนี่ยก็คือผมต้องการให้คุณเห็นโดยประมาณเท่านั้นเอง เรียกว่าย่อมาเป็นสี่สิบหน้าแล้ว และสี่สิบหน้าเนี่ยก็เอามาขยายกลายมาเป็นสามร้อยหน้า และนี่คืออันที่เขาเรียนกันในประโยคเก้า นอกจากนี้ก็ยังมีคัมภีร์อภิธรรมอื่นๆอีกที่มาอธิบายคัมภีร์ในข้อที่สอง เพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงอภิธรรมเนี่ยคุณจะต้องนึกด้วยว่าหมายถึงอภิธรรมฉบับไหน แต่ถ้าไม่ระบุเนี่ยก็ถือว่าหมายถึงอภิธรรมปิฎกก็คืออภิธรรมเจ็ดคัมภีร์มีสิบสองเล่มที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกคาดว่าจะแต่งขึ้นในการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่สองและครั้งที่สาม และจะให้ผมสรุปแบบกลางๆก็คืออภิธรรมปิฎกเจ็ดคัมภีร์เนี่ยถ้าเป็นฝั่ง conservative เขาก็บอกว่าเป็นส่วนที่แต่งขึ้นเพื่อต่อยอดเสริมให้กับพุทธธรรมที่พระเจ้าสอนเอาไว้โดยใช้หลักธรรมของพระเจ้าเดิมนำมาเขียนให้มันเป็นแบบแผนให้มันเป็นคณิตศาสตร์ให้มันเลิศหรูให้มันดูดีเมื่อเทียบกับศาสนาอื่นโดยเฉพาะฝั่งตะวันตกแต่ถ้าเป็นฝั่ง liberal ก็จะบอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นเป็นส่วนเสริมเป็นส่วนที่เขียนขึ้นมาใหม่นำมาเสริมไม่ใช่คำพูดของพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระธรรมจากพระโอษฐ์สมัยนี้เขาเรียกกันว่าพุทธวจนะแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่มีสติปัญญาดีตีซะว่า ไอ คิว หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไปและผู้ที่จะมาศึกษาอภิธรรมนี้ก็ควรจะเข้าใจพุทธธรรมแล้วมีการปฏิบัติแล้วลดความโลภได้แล้วมิฉะนั้นจะหลงได้เพราะว่าคนที่ศึกษาอภิธรรมเป็นบ้าเป็นหลังเนี่ยมันมักจะมีสติปัญญาดีและไอ้พวกเนี้ยมันเถียงเก่งใครไปเถียงกับมันไม่ได้หรอกมันรู้หมดว่าจะเข้าทางไหนออกทางไหนเพื่อเอาชนะในตรรกะนะมันอาจจะเป็นพวกศรีธนญชัยก็ได้นะเรียนรู้อภิธรรมทะลุปุกโป่งเลยจนตนเองไม่มีใครเถียงได้แต่หมายความว่าคนพวกเนี้ยมันอาจจะไม่ลดอีโก้ก็ได้ถูกไหมมันอาจจะไม่เข้าใจมันอาจจะไม่ซาบซึ้งอาจจะไม่ไปสู่โลกุตตรธรรมก็ได้กลายเป็นว่ายิ่งเรียนมากยิ่งมีอีโก้สูงยิ่งเรียนมากก็นำไปสู่ทำให้ตัวเองทุกข์และอย่างนี้อภิธรรมจะมีประโยชน์อะไรถูกไหมครับมันเหมาะกับคนที่เรียนทางสายวิทย์นะที่ชอบสงสัยทำไมความโลภความโกรธความสับสนเนี่ยมันถึงเกิดพร้อมกันไม่ได้จะโลภด้วยจะโกรธด้วยได้ไหมมันทำไม่ได้และจะสับสนด้วยอ่ะก็ทำไม่ได้อีกไอ้สามอย่างนี้มันทำไมเกิดพร้อมกันไม่ได้บางคนเขาสงสัยบางคนเขาไม่สงสัยถ้าเกิดคุณเป็นคนช่างสงสัยเออคุณก็เหมาะที่จะเรียนอภิธรรมและทำไมความหลงมันถึงเกิดขึ้นได้พร้อมกับความลังเลแบบเนี้ยคุณเคยสงสัยไหมถ้าคุณไม่สงสัยก็ไม่เป็นไรมันไม่มีอะไรผิดปกติแต่ว่าพวกที่เรียนสายวิทย์เยอะๆเนี่ยเขาชอบสงสัยถ้ามีความลังเลเมื่อไหร่มันก็ต้องมีความหลงเมื่อนั้นแล้วคนพวกนี้มีแนวโน้มที่อยากจะรู้ให้ทะลุ ถ้าคุณอยากรู้ให้ทะลุคุณก็ต้องศึกษาอภิธรรม แต่ถ้าคุณไม่อยากรู้มันก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องศึกษาหรอก มันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น เรียนพุทธธรรมเนี่ย และเรียนละความโลภให้ได้ก่อน หยุดโลภเมื่อไหร่ หยุดเล่นการพนันเมื่อไหร่ โอ้ อันนี้ประสบความสำเร็จเยอะมากเลย ดีกว่าคุณไปศึกษาอภิธรรมแล้วมาเถียงกับชาวบ้าน เถียงกับใครก็ชนะหมดนะ ไปเถียงกับภิกษุจบเปรียญธรรมเก้า คุณก็เถียงเขาชนะ เพราะคุณทะลุปลุโปร่งในอภิธรรม แต่ว่ามันมีประโยชน์ไหม มันไม่มีประโยชน์ มันอาจจะกลายเป็นว่าคุณยิ่งเรียนมาก ยิ่งอีโก้สูง ตรงกันข้ามกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าปรารถนาในคำสอนของพระองค์ ท่านอยากให้ผู้ที่เรียนนั้นมีอีโก้ต่ำ ไม่ใช่มีอีโก้สูง ไม่ได้เรียนพุทธศาสนาเอาไว้เถียงชาวบ้าน แต่เรียนเอาไว้เพื่อดับทุกข์ของตัวเอง และจะให้ดีกว่านั้นก็คือช่วยดับทุกข์ของคนอื่นด้วย สรุปก็คือข้อดีของการเรียนอภิธรรม คุณจะได้เข้าใจการทำงานของจิตเป็นส่วนๆ ที่ว่าเอามาทำงานร่วมกัน แต่ว่าไอ้ความเข้าใจเนี้ยคุณจะต้องนำไปสู่สุญญตาด้วยนะ นำไปสู่การที่จิตมันว่างปราศจากกิเลส ไม่ใช่คุณเรียนการทำงานเป็นส่วนๆแล้วเอาไว้เถียงกับคนอื่นเขา คุณก็ต้องเชื่อมโยงกับสัจธรรมที่เรียกว่าอนัตตา ส่วนข้อเสียเนี่ยมันมีเยอะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า dialectic ก็คือเอาแต่ตรรกะ เอาแต่ปรัชญา แล้วก็เอามาถกเถียงอ่ะ มันไม่นำไปสู่สภาวะธรรมที่เรียกว่าจิตว่าง ลดการหลงตัวตน คุณมีตรรกะเหล่านี้เอาไว้เถียงคนอื่น พระอรหันต์มาสนทนาธรรมด้วย คุณก็เถียงได้หมด ชนะเขาหมดเลย ชนะแม้กระทั่งพระอรหันต์ในเชิงตรรกะ แล้วอาจจะหลงว่าตนเองเก่ง บางคนก็เพี้ยนหรือบ้าไปเลย โดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัวด้วย และถ้าเกิดผมมีโอกาส ผมก็จะสอนในส่วนของอภิธรรมที่มันจำเป็น ที่รู้เอาไว้ก็ดี ไอ้ส่วนที่มันเฟ้อ ที่ท่านพุทธทาสเน้นเนี่ยว่ามันเฟ้อมันเกินเนี่ย เรียกว่าไร้สาระเนี่ยจะไม่เอามาสอน ที่นี่ผมก็ต้องพิจารณาด้วยวิจารณญาณของผมเองว่าส่วนไหนที่มันกำลังดี ถูกไหมครับ แล้วก็วิธีหนึ่งที่ผมได้มาจากท่านอาจารย์ละวีก็คือ แนวทางการสอนผ่านไอ้ไดอะแกรมพวกนี้ นะ อย่างโปรแกรมที่เห็นอยู่เนี่ยผมเป็นคนเขียนโปรแกรมเอง แล้วก็มันน่าจะช่วยให้คนศึกษาอภิธรรมเข้าใจเจตสิก ในสภาวะธรรมต่างๆได้ง่ายขึ้น แต่ว่าอย่ามาหลงว่าผมจะต้องรู้ทะลุปลุโปร่ง คือมันรู้แค่ตรรกะ มันไม่ได้เป็นการพิสูจเลยว่าผมมีสภาวะธรรมแบบไหน ผมอาจจะเถียงคนที่เรียนอภิธรรมมา เถียงได้หมดทุกข้อเลย เรียกว่าดวงจิต หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ดวงเนี่ย ผมรู้เงื่อนไขรู้ตรรกะ ทะลุปลุโปร่งเลย ว่าเจตสิกมันจะเข้ายังไงออกยังไง ส่วนไหนทำงานส่วนไหนไม่ทำงาน จำชื่อเรียกได้หมดเลย ไม่มีใครมาเถียงได้ แต่ผมอาจจะไม่เข้าถึงโลกุตตรธรรมเลย ก็ได้ อันนี้อยากจะฝากเตือนไว้สำหรับคนที่อยากจะศึกษาอภิธรรม ต้องรู้ตัวว่าเรียนไปเนี่ยไม่ใช่ว่าเรียนไปเพื่ออวดเก่ง เรียนไปเพื่อไปข่มคนอื่นว่าตนเองรู้ทะลุปลุโปร่ง ปฏิบัติได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาละครับ คลิปนี้ก็สั้นๆ เพื่อที่จะมาชี้แจงว่าอภิธรรมคืออะไร ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ แล้วก็ฝากกลุ่มและเพจของ Facebook ก็คือคุณเข้าไป Facebook แล้วก็เสิร์ชหากลุ่มสนทนา ชื่อว่าพุทธเชิงวิทย์ แล้วก็เพจหลักคิดของพระพุทธเจ้า คลิปอะไรต่างๆที่ผมออกเนี่ย ผมก็จะไปโพสต์ในนั้น แล้วก็ติดตามสาระดีๆจากผมได้จากมีเดียที่เห็นอยู่ในขณะนี้ และอย่าลืมว่าผมสอนคณิตศาสตร์ม.ปลายให้ฟรี แล้วก็ฝากกลุ่มสนทนาเชิงวิทยาศาสตร์ก็คือกลุ่มดาราศาสตร์บวกสเต็ม ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ